การเป็นผู้นำที่ดีนั้นเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการ management by objective หรือ mbo ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญนะครับในการบริหารงานทุกวันนี้ในเรื่องของการขับเคลื่อนงานนะครับปีเตอร์ดักเกอร์บอกว่าการที่จะทำให้งานสำเร็จใน การบริหารให้เกิดบรรลุประสงค์ได้นั้นเนี่ยจะต้องเป็นการจัดการที่ผู้บังคับบัญชาที่กำหนด และผู้ใต้บังคับบัญชากำหนดวัตถุประสงค์ร่วมกันนะครับเป็นเป้าหมายในการปฏิบัติที่ดีที่สุดโดยผู้ใต้บังคับบัญชามีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบต่อวัตถุประสงค์ โดยผู้บังคับบัญชาก็สนับสนุนกระตุ้นให้เกิดการ ควบคุมตนเองให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้แปลว่าเอาง่ายๆก็คือต้องมีเป้าหมายร่วมกันนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ปฏิบัติงานอย่างเต็มประสิทธิภาพโดยการช่วยเหลือและการสนับสนุนทรัพยากรต่างๆทั้งความรู้และก็เรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรือ ซี เอ็ม ก็ว่าง่ายๆนะครับและที่สำคัญจะต้องกระตุ้นโน้มน้าวจูงใจให้เขาทำอย่างต่อเนื่องให้บรรลุวัตถุประสงค์ ซึ่งนี่คือหน้าที่สำคัญของผู้นำ กรอบแนวคิดของ mbo ก็จะมี ห้า ขั้นตอนเรียกว่า five step เนี่ยในการที่จะเป็นผู้นำที่ดีในการขับเคลื่อนงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานในหน่วยงานหรืองานในองค์กรก็ตาม เราจะต้องสตาร์ทด้วย เรื่องของการเซตนะครับ organization objective ก็คือวัตถุประสงค์ของหน่วยงานหรือขององค์กรก็ตาม ต้องเซตให้ชัดเจนหรือเป้าหมาย หรืออาจจะเป็น เค พี ไอ หรือจะเป็นทิศทางหรือวิสัยทัศน์ก็ตาม แล้วก็ต้องมีการ cascade มาทางขวานะครับ ก็คือการ ที่จะถ่ายทอดหรือการส่งต่อนะครับวัตถุประสงค์นั้นไปที่พนักงานหรือบุคลากรในหน่วยงานของท่าน ให้เขาได้รับทราบว่า วัตถุประสงค์ขององค์กรเป้าหมายขององค์กร หรือตัวชี้วัดขององค์กร หรือหน่วยงานของท่านคืออะไร ให้เขาเข้าใจและให้เขาได้นำมาไป กำหนดเป็นตัวตัวที่เป็นเป้าหมาย หรือว่าเป็นวัตถุประสงค์หรือเป็น เค พี ไอ ของเขา ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ย่อยของเขา และรับไปดำเนินการ และเราก็ต้องมีการมอนิเตอร์ คือการติดตามการที่จะเข้าไปดูแลการช่วยเหลือการที่จะดูถึงความคืบหน้าต่างๆ ให้เกิดความสำเร็จนะฮะเกิดความผิดพลาด แล้วก็ต้องมีการประเมินผลหรือ evaluate performance ว่าผลงานที่ทำแล้วเป็นอย่างไร และสุดท้ายให้รางวัลครับ reward performance ให้รางวัลให้ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ให้เขารู้สึกว่างานของเขานะครับได้มีคุณค่าและเขาได้รับความสำเร็จในทั้งเรื่องของคำชมและรางวัล นั่นคือ mbo ครับ mbo ที่ดีหรือ Management by Objective ที่ดีต้องมีการถ่ายทอดจากองค์กร มีการกำหนดเป้าหมายขององค์กรนะครับที่ชัดเจนแล้วก็ถ่ายทอดมาที่ฟังก์ชันคือหน่วยงานอาจจะเป็นกองอาจจะเป็นฝ่ายอะไรก็แล้วแต่ แล้วถ่ายทอดมาที่บุคคล อย่างเช่นตัวชี้วัดนะครับหรือ เค พี ไอ ก็นะครับหรือ โอ เค อาร์ ก็ตามปัจจุบันอาจจะมี โอ เค อาร์ ด้วยก็คือต้องมีการกำหนดระดับองค์กรระดับหน่วยงาน แล้วก็ ถ่ายทอดมาเป็น โอ เค อาร์ หรือตัวชี้วัดหรือ เค พี ไอ ระดับหน่วยงานระดับกองระดับฝ่าย ที่จะต้องมีการที่จะสอดรับสอดคล้องกับตัวชี้วัดขององค์กร และลงมาที่เป้าหมายของบุคคล ซึ่งกระจายไปที่แต่ละคนที่ต้องทำงานให้ได้ตามเป้าหมาย เป็นตัวชี้วัดของตัวเอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าตัวเองแต่ละคนพนักงานแต่ละคนทำงานของตัวเองสำเร็จ จะส่งผลขึ้นไปที่หน่วยงาน หน่วยงานก็จะสำเร็จ หน่วยงานสำเร็จก็จะส่งผลขึ้นไปที่องค์กร องค์กรก็จะประสบความสำเร็จ นั่นคือ mbo Cascading ที่สำคัญสำหรับการนำองค์กรให้สำเร็จ